ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะเริ่มต้นขอเวลาเพียงไม่กี่วินาทีกดติดตามกดกระดิ่ง และอยู่กับคลิปนี้ จนจบเพราะเหรียญเล็กๆที่คุณอาจเคยถือผ่านมืออาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณไปตลอดกาลลองหลับตาลงสักครู่แล้วนึกย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2539 ประเทศไทยในยุคนั้นกำลังยืนอยู่บนรอยต่อของความหวัง และความเปลี่ยนแปลงเสียงเหรียญกระทบกันในกระเป๋ากางเกงเสียงรถเมล์เสียงวิทยุยามเช้าเหรียญ10 บาทปีนั้นไม่มีใครมองว่ามันพิเศษไม่มีใครคิดว่ามันจะมีค่ามากไปกว่าก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามหรือค่าโทรศัพท์ไม่กี่นาที แต่ในความธรรมดานั้นกลับซ่อนเรื่องราวบางอย่างที่เงียบงันรอคอยให้ใครสักคนมองเห็นเหรียญ10 บาทปี 2539 ถูกผลิตขึ้นในช่วงเวลาที่ละเอียดอ่อนที่สุดช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์เศรษฐกิจไทยมันไม่ใช่แค่เงินหมุนเวียนแต่เป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยความหวังความมั่นคง และการเปลี่ยนผ่านเหรียญถูกออกแบบด้วยความตั้งใจรายละเอียดเล็กๆบนผิวโลหะไม่ใช่เพียงศิลปะแต่คือร่องรอยของการตัดสินใจระดับชาติทุกเส้นทุกตัวอักษรมีเหตุผลของมันหลายคนอาจเคยใช้เหรียญนี้ซื้อขนมให้ลูกหลานหรือหย่อนลงกล่องทำบุญโดยไม่คิดอะไร แต่มีคนบางกลุ่มที่เริ่มสังเกตพวกเขาไม่มองเหรียญนี้ เหมือนเงินทั่วไปพวกเขามองเห็นความแตกต่างที่แทบไม่มีใครพูดถึงความแตกต่างที่ต้องใช้สายตาประสบการณ์ และความอดทนในการค้นหาในโลกของนักสะสมอายุ ไม่ใช่อุปสรรคกลับเป็นข้อได้เปรียบคนวัย 35-65 ปีคือกลุ่มคนที่ผ่านยุคก่อน และหลังรู้คุณค่าของเวลารู้ว่าบางสิ่งยิ่งเก่ายิ่งหายากยิ่งมีพลังเหรียญ10 บาทปี 2539 ไม่ได้โดดเด่นด้วยความแวววาวแต่มันโดดเด่นด้วยเรื่องราวที่ไม่ถูกเล่าในที่สาธารณะ มีข่าวลือเบาๆในหมู่นักสะสมว่ามีเหรียญบางชุดบางตำแหน่ง บางรายละเอียดที่แตกต่างจากเหรียญทั่วไปเพียงเสี้ยวมิลลิเมตรความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนี้เองที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการตามหาบางคนใช้เวลาหลายปีบางคนใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อพิสูจน์ว่าเหรียญที่อยู่ในมือไม่ได้เป็นแค่เหรียญธรรมดาคุณเคยเปิดลิ้นชักเก่าๆไหมลิ้นชักที่เต็มไปด้วยของที่เราไม่คิดว่า จะมีค่าตั๋วรถเหรียญเก่าธนบัตรยับยับเหรียญ10 บาทปี 2503 19 อาจกำลังนอนเงียบอยู่ตรงนั้น โดยที่คุณไม่รู้เลยว่ามันอาจเป็นกุญแจไขประตูบานใหญ่ของชีวิตคุณสิ่งที่ทำให้เหรียญนี้น่าหลงไหลไม่ใช่แค่ความหายากแต่คือเรื่องราวเบื้องหลังการผลิตจำนวนที่ไม่สมบูรณ์ความผิดพลาดที่ไม่ตั้งใจ และช่วงเวลาที่ประเทศกำลังจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เหรียญนี้ จึงเหมือนพยานเงียบที่เห็นทุกอย่างแต่ไม่เคยพูดนักสะสมรุ่นใหญ่หลายคนเล่าว่า ครั้งแรกที่พวกเขาเห็นเหรียญ10 บาทปีนี้ ในสภาพสมบูรณ์พวกเขารู้สึกเหมือนเจอเพื่อนเก่าที่หายไปนานความรู้สึกนั้นไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้มันคือการเชื่อมต่อระหว่างอดีตกับปัจจุบันระหว่างความทรงจำกับคุณค่าและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเท่านั้นเพราะเมื่อเราค่อยๆแกะรายละเอียดลงไปทีละชั้น ความจริงบางอย่างจะเริ่มปรากฏสิ่งที่ทำให้เหรียญนี้ไม่เหมือนเหรียญอื่นสิ่งที่ทำให้คนบางคนยอมแลกทุกอย่างเพื่อครอบครองมันและสิ่งที่ทำให้มูลค่าของมันพุ่งไปไกลเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดเมื่อเราลงลึกไปมากกว่าคำว่าเหรียญสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าไม่ใช่โลหะกลมๆอีกต่อไปแต่มันคือหลักฐานของช่วงเวลาหนึ่งในประวัติศาสตร์เหรียญ10 บาทปี 2539 ถูกผลิตขึ้นในช่วงที่ระบบการเงินไทยกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว แต่ในขณะเดียวกันก็เริ่มมีรอยร้าวเล็กๆ ที่แทบไม่มีใครสังเกตเห็นเหมือนกับรอยเล็กๆ บนเหรียญที่คนส่วนใหญ่มองข้ามผู้คนวัยทำงานในยุคนั้นใช้เหรียญนี้ทุกวันใช้จ่าย โดยไม่คิดแต่มีบางคนเริ่มตั้งคำถามทำไมเหรียญบางเหรียญถึงมีน้ำหนักต่างจากเหรียญอื่นทำไมขอบบางเหรียญถึงไม่เหมือนกัน และทำไมรายละเอียดบางจุดจึงดูแตกต่างราวกับตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ไม่มีใครตอบได้ชัดเจนเรื่องราวเริ่มแพร่กระจายจากปากต่อปากไม่ใช่ในสื่อไม่ใช่ในหนังสือ แต่ในวงสนทนาเงียบๆของคนที่รักการเก็บสะสมคนวัย 40 วัย 50 ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้ว พวกเขาไม่รีบไม่หวังรวยเร็ว แต่เข้าใจว่าของบางอย่างต้องใช้เวลา เหรียญ 10 บาทปี 2539 กลายเป็นหนึ่งในสิ่งที่ถูกพูดถึงด้วยน้ำเสียงเบา แต่เต็มไปด้วยความหมายมีนักสะสมคนหนึ่งเล่าว่า เขาใช้เวลากว่า 10 ปีคัดแยกเหรียญทีละเหรียญด้วยแว่นขยาย และแสงไฟอ่อนๆทุกคืนหลังเลิกงานครอบครัวอาจไม่เข้าใจ เพื่อนอาจมองว่าแปลกแต่เขารู้ว่ากำลังตามหาบางสิ่งที่ไม่สามารถวัดค่าได้ด้วยความอดทนธรรมดาจนวันหนึ่งเขา พบเหรียญที่ทำให้มือสั่นหัวใจเต้นแรง เพราะมันแตกต่างจากเหรียญอื่นอย่างชัดเจนในสายตาของคนที่รู้จริงความแตกต่างนั้นไม่ได้ตะโกนไม่ได้โดดเด่นแต่มันกระซิบ มันบอกกับคนที่พร้อมฟังเท่านั้นว่าเหรียญนี้ไม่เหมือนใคร และเมื่อข่าวเริ่มแพร่ไปในวงแคบความต้องการก็เริ่มก่อตัวอย่างเงียบๆไม่มีการประมูลใหญ่โต ไม่มีเสียงประกาศ แต่มีการติดต่อส่วนตัวการนัดพบ และการตรวจสอบอย่างละเอียดรอบคอบคนวัย 35-65 ปี จะเข้าใจดีว่าบางสิ่งในชีวิตไม่ได้วัดกันที่จำนวน แต่คือคุณภาพเหรียญ 10 บาทปี 2539 ในสภาพที่ถูกต้องเหมาะสม และมีลักษณะเฉพาะกลายเป็นเหมือนตั๋วผ่านกาลเวลามันพาคนย้อนกลับไปสู่ยุคที่ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนทั้งเศรษฐกิจทั้งความคิด และทั้งชีวิตของผู้คนจำนวนมาก มีเรื่องเล่าว่าเหรียญบางเหรียญไม่เคยถูกนำออกมาใช้มันถูกเก็บไว้ ตั้งแต่วันแรกบางเหรียญผ่านมือมานับไม่ถ้วนผ่านตลาดผ่านร้านค้าผ่านกระเป๋าสตางค์หลายใบ แต่กลับรอดมาได้ โดยไม่ถูกทำลายนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญในสายตาของนักสะสม แต่มันคือชะตาความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือจำนวนของเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนี้ ไม่เคยมีใครยืนยันได้ชัดเจนตัวเลขที่พูดกัน มีตั้งแต่หลักหน่วยไปจนถึงหลักสิบและนั่นเองที่ทำให้มันยิ่งมีพลังยิ่งไม่แน่นอนยิ่งดึงดูดใจ เพราะของที่ไม่มีคำตอบตายตัวมักจะมีคุณค่าเกินกว่าที่เราคิด หลายคนเริ่มกลับไปค้นบ้านค้นลิ้นชักค้นกล่องเก่าๆที่เก็บของตั้งแต่สมัยพ่อแม่บางคนพบบางคนไม่พบแต่สิ่งที่เหมือนกันคือทุกคนเริ่มมองเหรียญ10 บาทด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปจากเงินทอนกลายเป็นความเป็นไปได้จากของธรรมดากลายเป็นความหวังเงียบๆและเมื่อเวลาผ่านไปเหรียญนี้ ก็เริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นในวงที่กว้างขึ้นแต่ยังคงเป็นวงของคนที่เข้าใจคุณค่าที่แท้จริงไม่ใช่เพราะกระแสไม่ใช่เพราะข่าวแต่เพราะมันคือของจริงที่ต้องใช้ประสบการณ์ในการมองเห็น เรื่องราวยังไม่จบเพราะสิ่งที่ทำให้เหรียญ 10 บาทปี 2539 กลายเป็นตำนานไม่ใช่แค่ความหายากหรือประวัติศาสตร์แต่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้มันก้าวข้ามจากของสะสมไปสู่สิ่งที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงและจุดนั้นกำลังจะถูกเปิดเผยในตอนต่อไปเมื่อเรื่องราวเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายทุกชิ้นส่วนที่กระจัดกระจายเริ่มต่อเข้าหากันเหรียญ 10 บาทปี 2539 ไม่ได้กลายเป็นตำนานเพราะโชคช่วยแต่มันถูกผลักดันด้วย3สิ่งสำคัญเวลาความเชื่อมั่น และความเงียบเวลาเป็นตัวคัดกรองเหลือไว้เพียงเหรียญที่รอดพ้นจากการใช้งาน ความเชื่อมั่นเป็นแรงผลักให้คนบางกลุ่มยอมทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อรักษามันไว้และความเงียบคือเกราะป้องกันที่ทำให้คุณค่าของมันเติบโต โดยไม่ถูกบิดเบือนด้วยกระแสมีช่วงเวลาหนึ่งที่เหรียญนี้เกือบจะถูกลืมประเทศไทยผ่านวิกฤตผู้คนต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดเหรียญ10 บาทกลายเป็นเพียงเครื่องมือแลกเปลี่ยนไม่มีใครสนใจปีที่ผลิตไม่มีใครมองรายละเอียดแต่ในความเงียบนั้นเองนักสะสมตัวจริงกลับทำงานหนักที่สุดพวกเขาเก็บรอและปฏิเสธข้อเสนอมากมายเพราะรู้ดีว่าคุณค่าที่แท้จริงยังมาไม่ถึงเมื่อการเวลาเดินหน้าผู้คนเริ่มมองหาสิ่งที่มั่นคงสิ่งที่จับต้องได้และสิ่งที่มีเรื่องราวเหรียญ10 บาทปี 2539 ตอบโจทย์ทุกอย่างมันไม่ใช่แค่โลหะ แต่คือประวัติศาสตร์ที่ถืออยู่ในมือเป็นหลักฐานของยุคหนึ่งที่ไม่มีวันย้อนกลับคนวัย 50 วัย 60 ที่เคยใช้มันในชีวิตประจำวันเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่เคยผ่านมืออย่างไม่ใส่ใจวันนี้ กลับมีความหมายมากกว่าที่คิดมีการตรวจสอบเหรียญอย่างละเอียดมากขึ้นการเปรียบเทียบการบันทึกและการยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญในวงแคบทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยความรอบคอบเพราะความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจเปลี่ยนทุกอย่างได้เหรียญที่ผ่านการยอมรับ จึงไม่ใช่แค่หายากแต่ต้องสมบูรณ์ถูกต้อง และมีประวัติที่ชัดเจนจุดเปลี่ยนที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อมีการยืนยันว่าเหรียญ10 บาทปี 2539 บางเหรียญมีลักษณะเฉพาะที่ไม่สามารถทำซ้ำได้อีกมันเป็นผลจากช่วงเวลาหนึ่งของการผลิตที่ไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขได้นั่นหมายความว่าจำนวนของมันถูกจำกัดโดยธรรมชาติไม่ใช่โดยการตลาดและสิ่งที่มีจำนวนจำกัดโดยแท้จริงมักจะมีคุณค่าเหนือกาลเวลาเมื่อข่าวนี้แพร่กระจายออกไปความสนใจเพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ยังคงอยู่ในระดับที่สงบไม่มีความวุ่นวายไม่มีการแย่งชิงแบบเปิดเผยมีเพียงการรอคอยและการเจรจาอย่างเงียบๆเพราะคนที่เข้าใจคุณค่าไม่จำเป็นต้องส่งเสียงดังสำหรับผู้ชมวัย 35-65 ปีเรื่องนี้ ไม่ใช่นิทานแต่มันคือบทเรียนของชีวิตว่าบางครั้งสิ่งที่เรามองข้ามอาจเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดว่าความอดทนและการมองลึกกว่าผิวเผินสามารถเปลี่ยนชะตาได้จริงเหรียญ10 บาทปี 2539 กลายเป็นสัญลักษณ์ของความคิดนี้อย่างสมบูรณ์แบบ และในที่สุดเราก็มาถึงช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยตัวเลขที่ถูกพูดถึงในวงแคบตัวเลขที่ทำให้หลายคนไม่อยากเชื่อหูตัวเองเหรียญ10 บาทปี 2539 ที่มีลักษณะถูกต้องครบถ้วน และได้รับการยอมรับในระดับสูงสุดถูกประเมินมูลค่าไว้สูงถึง 39 ล้านบาทใช่คุณฟังไม่ผิดจากเหรียญ10 บาทธรรมดากลายเป็นมูลค่าที่เปลี่ยนชีวิตได้ในพริบตาแต่นี่ไม่ใช่เรื่องของการรวยทางลัดมันคือผลลัพธ์ของเวลาความรู้และความเชื่อในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นก่อนที่คลิปนี้ จะจบลงผมอยากให้คุณหยุดคิดสักนิดลองมองรอบตัวคุณลองเปิดลิ้นชักเก่าๆลองทบทวนสิ่งที่คุณเคยเก็บไว้บางทีเรื่องราวการเปลี่ยนชีวิตครั้งต่อไป อาจไม่ได้อยู่ไกลแต่อยู่ใกล้กว่าที่คุณคิดถ้าคลิปนี้ ทำให้คุณมองเหรียญ10 บาทด้วยสายตาที่ต่างออกไปอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกๆแบบนี้ เพราะบางครั้งคุณค่าไม่ได้ซ่อนอยู่ในสิ่งที่แพงแต่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราคุ้นเคยที่สุด และใครจะรู้เหรียญเล็กๆใบหนึ่งอาจเป็นประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญในมือคุณเอง